โอ้ตัวเปอร์เซ็นต์ตัวเปอร์เซ็นต์ก็ต้องทำเอียงๆติดเอียงๆโอ้อันนี้ตัวอะไรลูก
ตัวแซ
Z โอ้ย
นี่ก็แซด
นี่ก็ Z โอ้ยปูหลานรู้จัก Z Z โอ้เก่งมากเลย
ย่า
ครับ
ไอวิน
มีอะไรอีกนะเอามาติดให้ย่าดูหน่อยอันนั้นเลขอะไรเอ่ย
นี่ตัวโอ
อันนี้ตัวโอเก่งมากโอ้
เลข3
อันนี้เลข3หันให้ถูกด้านครับ อันนี้กลับด้าน ม่านล่ะโอเค โอเค
ตัวรุ่นโอ
นี่ตัวโอเก่งมากโอ้ ไหนตัวอะไรอีก
ย่าตัวนี้ยังหาดู ย่านี่
โอ้ตัวนี้เลข9ตัวนี้
อันนี้9
ตัวนี้ก็9
ย่าตัวนี้ก็9
ตัวนี้ก็9อีกอู้9หลายตัวยัง เอาไปติดตัวที่สวยมากเลย
ตัวนี้ติดก่อน
ตัวนั้นตัวอะไร
ไม่รู้
ตัว C ลูก C
อยู่ข้างบนมีเยอะ
ครับอันนี้เลข 9
จะติดหมดไหมนี่
ติดเลยสวยมากเอาเลข 9
โอ้ย
9เอาพูดด้วยเลข9เขียนยังไงครับทำกลมๆข้างบนแล้วก็มีหางลงมา
ติด
นานเก่งมากมากเลย ไหนล่ะมือกล้องทิกเกอร์มาถ่ายเอาพี่หน่อย
นี่
เอาบันทึกหน่อย อันนั้นเลขอะไรครับ อันนั้นเลข8เหมือนกันเลย นี่เลข8ต้องเป็นเหมือนเลข0กลมๆ2อัน เข้าใจไหมครับพี่ติวเตอร์
เลข 3
นี่ ไหนโอ้เลข3เอาติดเลข3อีก แต่ไม่ได้หัวมันต้องหัวกลับอีกด้านหนึ่ง
โอ้ย
นั่นแหละโอเคเก่งมากมาก้
โอ ย
เก่งจริงๆเก่งมากเลย
ได้มา อยากข้างบนมียกใช้ข้างบน
ไหน ครับ อันนี้ตัวอะไร เลขอะไรเมื่อกี้ เอาเลขอะไรมาติดเมื่อกี้ สีเหลืองเลขอะไรเมื่อกี้
เหลืองเลข2
โอ้ยเก่งถูกอีกแล้ว
ตามิล่ะ
และในมือเหรอเลขอะไร
นี่อะไรตัวนี้
นั่นแหละเลขอะไร เลข9
เราจะกำลังติดอยู่
ครับ ผู้สวยงามมากเลยเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลย
ย่าแล้วจะติดไหม
ครับ ติดนาน
ย่าติดช่วยไหม
เอาย่าอยากดูหลานติด ย่าติดไม่เป็นย่าอยากดูหลาน เหรอ มามีไปซื้อนม
เออ
ไปหายังไงแมวมันจะมา โอ้อันนี้เลขอะไรครับ
นี่อะไรมัน
อันนี้เลข8อ่ะพูดด้วยเลข 8
แปดแปดแปด
เลข 8มันต้องเป็นเลข 0แฝดอ่ะ
ย่าย่า ย่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
นั่งลงครับนั่งลงตรงนี้ผม
ย่า ย่าย่า
ครับครับ
นี้
โอ้ 8ครับเหมือนกันเลย
กับนี้
เลข8เลข8ต้อง เอาอันกลมๆข้างแรกข้างบน
อันนี้ด้วย
อันนี้ตัว C อันนี้ตัว C อันนี้ตัวอะไรอันนี้ตัวอะไรติวเตอร์กำลังจะติดตัวอะไรครับ
อันนี้ด้วย นี่ ตัว ไหน
ไหนนั่นแหละ
นี่
ตัวอะไรอย่างนี้ ตัว H H ตัว H
นี่
ครับ
ไหนตัวพี
ไหนตัว P อยู่ตรงไหนตัว P
ดูนี่
โอ้ยเก่งโอ้ย
ดูนี่
ตัวนั้นตัว J
ตัวนี้ด้วยจะพังอุ้ย
อย่าไปแยกของพี่เดี๋ยวให้พี่ช่วยกันติดอันนี้อะไรครับตัวนี้
โอ้
ที่ติวเตอร์เลขอะไรเมื่อกี้ติดเมื่อกี้
ไม่โอ้ไหน
อะ ตัวนี้นี่ตัวนี้นี่
ไหน ยังไม่เห็นเลย
นี่
นี่สอง
เลขโอ้ยเก่ง
เลขสาม
เลขสองตบมือให้พี่หน่อย ตบมือให้พี่หน่อยทิกเกอร์
ไงเลขสองกับสาม
นี่ก็เลขสอง
โอ้ยจะเอาเข้าปากพี่วะ
เอ้ยเก่งมาก เก่งจริงๆ
บอกเลย
เก่งนะ เอ้ยเราตบมือให้พี่ติวเตอร์เร็วอันนี้เลข3โอ้มาติเกอร์มานี่มารอตบมือให้พี่เร็ว
ย่าย่าย่า
ครับ
ตัวนี้เหมือนกัน
ตัวนี้เหมือนกันตัวอะไร ตัว K ครับ
โอ้ยดูทุกคนดูนี่ออก
K ต้อง K ข้างหลังอย่างนี้ลูก K ต้องอันข้างนี้มาอย่างนี้นี่นี่อย่างนี้นี่ นะครับนี่ต้องอันนี้อยู่อย่างนี้ ตัว K นั่นแหละถูกต้องอันนั้นตัวอะไร
เหมือนกันเรื่องติดเหมือน
ครับ เก่ง
โอ้ย
ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
เหมือนกัน
เหมือนกันแหละอะไร โอเค
ตัวหาอันนี้อีก
เอาหาสิ เอาหาเร็ว
ยาเนี่ยของพยาบาล
โอ้ของพยาบาล
พี่บอกพี่
เครื่องไม้กากบาทบ่ลูก โอ้เลข โอ้เครื่องไม้พยาบาล กากบาท เก่งเก่งติวเตอร์เป็นอนุบาลเหรอบอเก่งจังเลย ไหนอันนี้ตัวคูณ
เหมือนของพยาบาล
เหมือนของพยาบาล พยาบาลต้องบวก
ไป
ไหนตัวอะไรอีก
ย่าแต่เหมือน
โอ้อันนี้ตัวอะไรตัวไอ
อุ้ยมันติดนี่
ติดข้างนี้บอกว่าติดข้างโน้น
เออ
โอ้ โอ้ไม่ใช่ติดข้างนั้นจริงเหรอเตอร์ ไม่
ก็ติดได้
บอมันต้องข้างโน้น
ย่า
กลับด้าน
ฮะ
อันนี้ตัวไอ ทำอะไรครับทิกเกอร์ ทิกเกอร์ค้นอะไรครับ
ย่าเหมือนกัน
โอ้อันนี้ตัวคูณลูกคูณ
เหมือนกัน
เอาไว้บวกลบคูณหาร ค้นอะไรครับ ทิกเกอร์ทำอะไรครับ
เอาตรงนี้ไว้ตรงนี้ก่อน
นั่น อันนี้ตัวอะไรย่าบอกติวเตอร์เลยเมื่อกี้ตัวอะไรนะ
นะ อะไรนี่
ตัว H
ไหน
นี่
เหมือนกันตรงแบบไหน
เออก็เหมือนกันมันมีอยู่นี่สีแดงเลยเนี่ยเหมือนกัน
เหมือนกัน อันนี้อะไร ตัวอา
โอ้ตัว R ปู
อืมตบมือตบมือตบมือ
เก่งจังเล ยตบมือนะเอาตบมือให้พี่ติวเตอร์ก่อนพี่ติวเตอร์พูดถูกอ่ะเร็วๆตบมือตัว
นี่ ตัวอา
R เร็วๆตบมือก่อน
อันนี้อะไร
Y อันนั้นตัว Y
ย่า
อันนั้นเลข 9
อันนี้คูณอันนี้คูณ
โอ้อันนี้คูณไหนคูณ
นี่
โอ้ยเก่งอีกแล้ว เลขอะไรน่ะทิกเกอร์
เรียกสี
เลข3เลข3ถ้าเป็นอย่างนี้อยาก
อะไร
เลข9
อะไร
อันนี้ตัว K อันนี้ตัว H
อ่ะ
ครับ
ตรงนี้ออกมาก่อนเพราะว่ามันมีลายเส้นอยู่นี่
อันนั้นตัว T โอ้มีลายเส้นอีก
มีลาย
โอ้อันนี้ตัวอะไรนี่เลขอะไรลูกพี่ติวเตอร์หงายขึ้นหงายขึ้น
โอ้ เฮ้ย
แล้วนี่ตัวนี้เนี่ยเหมือนกันต้องอย่างนี้เลขอะไรเนี่ยเลขอะไรครับ
โอ้ย
อันนั้นเลขอะไรครับอย่างนี้
ตรงนี้ตรงนี้
นะลูก เลข4
มันกำลังหา
เออนี่เลข4จะเป็นอย่างนี้ เข้าใจไหมลูก ต้องจำไว้ไม่ใช่หัวกลับอย่างนั้น ผิดหัวขึ้น ไม่ใช่หัวมันไม่ใช่ เออนั่นแหละถูกต้อง อันนี้ก็หันให้มันถูกโอ้ยเก่งมาก โอ้เก่งจริงๆหลานย่าเนี่ย โอ้สวย ไหนอีก อันนี้เลขอะไร
โอ้ยหาอีกไฟชื่อกาตา รถไฟตึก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 
เอาเร็ว
อีกได้
เอาเร็วเร็วมาติดเลย เลขอะไรเนาะตัวอะไรเนาะ
ฟัง
อ่ะเร็วๆไหนจะได้เลขอะไรมาติดอีกเนาะย่าคอยดูอยู่ โอ้ ตัวอะไรนี่
ยายอย่าบอกหาวันนี้ด้วย
ครับ นั่นแหละ
เพราะว่ามันมีลายขีดตรงนี้
นั่นแหละตัวอะไรอย่างนี้
รู้อย่าบอก
เอาก็บอกเพื่ออยากรู้ เมื่อไหร่จะบอก <laughs> เดี๋ยวจะบอก
ตัวที
โอ๊ยเก่ง โอ๊ยตัวทีปูตัวทีดูเดี๋ยวจะบอก
นี่ตัวเอฟ
อันนี้ตัว S โอ้ยถูกอีกแล้ว โอ้
ดูออก
บอกย่าเนาะย่าไม่รู้จักภาษาอังกฤษ
อย่างนี้เลย
สอนย่าหน่อยไหนไหน
แต่มันเหมือนอะไร
เหมือน ตัวอะไรเอาวางก่อนดูสิ
เหมือนตัวสะเหมือนเลข3นะ
ไม่ตัว F ตัว F อันนี้ F
ตัว F
F
แต่ตัวนี้แต่ F เหมือนเลข3
ไม่เหมือนถ้าเลข3นี่มันจะโค้งอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ แม่เหล็กหลุดอีกแล้วติดไม่ได้เลย นั่นแหละเวลาเก็บก็โยนอันนี้เรียกอะไรเอ่ย
ย่า แปด
โอ้ยเก่ง จำได้แล้วเลข8ต้องเลข8ต้องอย่างนี้นะครับต้องไอเล็กๆข้างบนนี่ไอจุด
นี่เลขหนึ่ง
โอ้เลข1เก่ง
เอาทำไมเลขหนึ่งไม่มี
โอ้เลข1ไม่มีอันนี้บอกไหน ไม่ใช่เลข1บางนี้ตัว I ลูกตัว I ตัว I I มันจะขีดเฉยๆคุณชายไปเล่นโทรศัพท์เด้อนั่น มานี่มานี่
นี่ตัว R
อุ้ยตัว R เก่งมาก เรียงติดกันเลยทิกเกอร์นี่มาดูพี่นี่
อะไร
อันนั้นเลข8
อันนี้เอาตรงนี้
โอ้เก่งมากมากเลย
แล้วก็
อันนี้ต้องไอ้โค้งๆลง ตัว J อันนี้ตัว J
โอ้ ย
โอ้เก่งมากโอ้เก่งจริงๆมาชื่นใจก่อนมาชื่นใจก่อนมาชื่นใจก่อนชื่นใจก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็
เก่ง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 
อะไร
เออดูพี่
อะไร
อันนั้นตัว M
โอ้จังหวะ
เฮ้ พูดสิตัวอะไรทิกเกอร์เมื่อกี้โอ้
อันนี้ตัว M ย่านี้ตัว M
ไหนอันนี้ M อยู่บอไหนไหนให้มันถูก
เลย
โอ้ย อันนี้ตัวเท่ากับมั้งลูก ตัว M ต้องอย่างนี้